อ่ะ ได้มาแล้วโอ้ซองซองเละเมื่อ เรียบร้อยครับ อ่าเปิดซองเรียบร้อยพี่น้อง อ่ะเลขซองนะครับ เลขซองนะเลขซอง โอ้สีซองเละอีเหลีย อ่ะ สงสัยสามตัวจะแตก ซองเละ จานพี่เข้าไม่ได้แล้วไม่ทราบ เลขซองนะครับอ่ะ ชุดแรกนะครับชุดแรก เป็นเลข ชุดตัวฟันนะครับชุดแรกเป็นเลขชุดตัวฟันนะครับ งวดนี้ ค่อนข้างมาแรงนะครับ งวดนี้ค่อนข้างมาแรงนะครับชุดนี้ผมปล่อยไป นานแล้วนะครับนานพอสมควรนะ ชุดชุดด้านบนนะครับชุดด้านบนชุดนี้ผมปล่อยไปนานได้ประมาณพอสมควรแล้วนะครับ ดังไม่ดังไม่รู้นะครับแต่ว่างวดนี้ จากที่สังเกตนะครับ <laughs> จากที่สังเกต คือถ้าเลขห้ามานะครับดังหมดทุกตัว นะครับ วัน <coughs> นะครับอ่ะ แนวทางนะครับแนวทางประจำงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับไม่รู้ว่า อ่าบ่ฮู้ว่าสิอันบ่ และบ่ฮู้ว่ามันสิดังบ่ นะครับ แต่งวดนี้นะครับฟันห้า นะ งวดนี้ฟันห้านะครับสองห้าให้ไปตั้งแต่พูนต้นเดือนพี่น้องนะครับนะใครติดตามผมนะ คาดว่าน่าจะทันอยู่ นะครับสำหรับเลขสี่ห้าห้าสี่ก็ได้ให้ไป หลายวันแล้วนะครับก็ได้ให้ไปหลายวันแล้วนะครับ อ่า ต่อไปนะครับต่อไปเป็นเลขชุดกันจ้ะ ต่อไปเป็นเลขชุดกันนะครับ อันไปแล้วจ้ะใช่ครับทันก็ทันจ้ะทุกคนบอกเลยนะใครติดตามผมเลขคู่ไหนนะครับชุดไหนที่คาดว่าน่าจะดัง ผมจะเร่ง เอาออกมาให้ทุกคนก่อนนะครับต่อไปนะครับเป็นเลขชุดตัวกันนะครับต่อไปเป็นเลขชุดตัวกัน ได้ลาวจ้าวันนี้ห้าสองนะครับดีใจด้วยครับคุณสมบัติ นะตามผมปังนะครับนะขอแค่ตามผม นะตามผมเชื่อผมปังแน่นอน นะครับปังฮอด อ่าปังตั้งแต่น้อยนะครับมื้อนี้ปังตั้งแต่น้อยจนฮอดเล่าพัฒนาคุณพี่น้องนะครับบ่แม่นธรรมดาในมื้อนี้ อ่ะต่อไปนะครับต่อไปเป็นเลขชุดตัวกัน เลขชุดตัวกันนะครับ กันสี่ ตัวเจาะสี่สองเจ็ดสี่นะครับตัวเจาะสี่สองเจ็ดสี่จ้า เลขที่ทุกคนตามอยู่ในช่วงนี้นะครับ มันอยู่ตรงนี้แล้ว มันได้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นะที่ผมวงกลมอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมวงกลมอยู่ตรงนี้คือเลขระวังจ้ะ ที่ผมวงกลมอยู่ตรงนี้นะครับคือเลขระวังนะครับ นี่นะครับเลขระวัง ที่งวดก่อนนะครับเก้าห้าแตกไป นะครับที่งวดก่อนเก้าห้าแตกไปนะครับคือเลขคู่นี้จ้ะ สี่สองสองสี่นะครับคือเลขคู่นี้นะครับที่งวดก่อนเก้าห้าผมได้ให้แตกไป นะครับ บอกแล้ววันนี้ผมจะมาสรุปให้ นะ อันนี้คือเลขระวัง สี่สองสองสี่นะครับ เนาะย้ำขนาดนี้ อันนี้คือ เลขชุดที่มันเคยแตกในงวดก่อนนะครับคือเลขเก้าห้าแตกตรงๆ อันค่ะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ครับเลขอันไม่ต้องพูดถึงแล้วกันเนาะ เลขอันไม่ต้องพูดถึงแล้วกันนะครับเสียลม เสียลมพี่น้องอีหลี นะครับเสียลมเป็นไห้คืออย่างนี่ เป็นไห้คืออย่างนี่นะครับ แนวทางกว่าจะกว่าจะคำนวณหามาได้นะครับสุดท้ายจบที่คำว่า อันพนะ <laughs> จบที่คำว่าอันนะครับเสียใจนะเสียใจ แต่ไม่เป็นไรมันคือความจริงเนาะรับได้ครับรับได้มันคือความจริงอ่ะต่อไปเลขหมัดเดียว ต่อไปเลขหมัดเดียวนะครับตามได้ให้ตามไปก่อนนะ เลขระวังงวดนี้ยังไม่อั้นค่ะใช่ไหมเออดีใจ นะครับบ่อยผมดีใจนะฮะ เนี่ยเถอะบ่อยผมดีใจเนี่ยเถอะนะครับอ่ะเลขหมัดเดียวนะครับหกแปดแปดหกครับ หมัดเดียวหกแปดแปดหกนะครับถามว่าหมัดเดียวจริงไหม หมัดเดียวชัวร์ไหม นะครับ สถิตินะครับสถิติมีอยู่ว่านะสถิติมีอยู่ว่านะครับ แต่ก่อนนะครับหมัดเดียวฟาดล่วงมาสองงวดติดนะครับนะฮะ แต่ก่อนนะครับหมัดเดียว นะครับฟาดแตกมาสองงวดติดก็มีนะครับนะงวดนี้ งวดนี้ไม่แน่นะครับงวดนี้ไม่แน่นะใครอยากตามลองตามดูนะครับ นะครับใครอยากตามลองตามดูจ้า นะครับ อ่าสิว่าจังไหนพี่น้องนะครับมันแบบ บังคับกันไม่ได้จริงๆนะบังคับกันไม่ได้จริงๆนะครับเอาเป็นว่าถ้าชอบหกแปด ถ้าชอบหกแปดแปดหกก็ลองพิจารณาดูเด้อนะครับ ต่อไปเป็นเลขชุดสามตัวนะครับมักแห้งหาสองหาสี่นะครับ <laughs> ถามก่อน หาสองหาสี่นี่หาของซื้อเลยบ่ <laughs> นะขนาดผมเร่งบอกขนาดนั้นนะ มันยังดังเลยนะครับเออ แล้วซูมือซูมือนี่ผมมาบ่เหลือนะครับ เอาหกแปดแปดหกครับมาเดียวหกแปดแปดหกจ้ะ ต่อไปนะครับเลขสามตัว ตามนี้ครับ หกแปดไม่อั้นจะฟาดโลดอายนะครับแมนบอแมนบอ สามตัวนะครับเจ็ดห้าแปดห้ามาอีกแล้วทุกคน หามาอีกแล้วหากันกั้นกลางอีกแล้ว หากั้นกลางอีกแล้วนะครับห้า ห้ามาแรงจริงๆนะงวดนี้นะครับ ห้ามาแรงจริงๆบอกเลยนะ มาครับ ห้ามาแรงจริงๆนะครับถ้าใครชอบนะเจ็ดห้าแปดเล่นได้ครับเจ็ดห้าแปด แปดห้าเจ็ดเล่นได้นะถ้าเราตัดเล่นนะครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดเล่นได้ ห้าแปดแปดห้าเล่นได้นะครับแล้วก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดเล่นได้ นะ ขึ้นอยู่ที่ว่าทุกคนชอบคู่ไหนชุดไหนตัวอะไรยังไงนะครับ ชอบตัวไหนก็พิจารณาดูแคปไว้เลือกเล่นที่หลัง นะครับ นะครับบางคนก็โชคดี นะบางคนก็โชคดีได้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว อันแล้วจ้าแม่นตี <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ ดังปานนันบ่พี่น้องนะครับ อ่ะเลขซองตามนี้นะครับแคปไว้เลยอ่ะเดี๋ยวผมแคปไว้ก่อน แคปเรียบร้อยนะครับ จบที่คำว่าอั้นขาจ้า โอ้ยบอกให้ผมเครียดหลาย อย่าว่าให้ผมเครียดหลายทุกคน ห้าแปดแปดห้าจ่ายเต็มจ้านะครับอ่านะ บอกผมเครียดหลายถูกใจเลยค่ะซื้อไว้แล้วค่ะครับผม อ่านับหนึ่งถึงห้านะครับนับหนึ่งถึงห้า อันสองตัวเราซื้อสามตัวใช่ครับใช่เป็นทางออกที่ดีครับเป็นทางออกที่ดี นับหนึ่งถึงห้าปิดแนวทางแล้วนะครับใครที่ยังไม่แคปแคปเลยจ้า แคปแล้วพิมพ์ขอบคุณมาสั้นๆนะครับขอแค่นี้จริงๆทุกคนจ๋านะครับขอเพียงคำว่าขอบคุณแค่นั้นนะครับ นะ นับหนึ่ง นับสองนับสาม นับสี่ นับห้านะครับก่อนจากการขอฝากทุกคน ช่วยกันจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้หน่อยนะครับตำนอยตำลาวจ้ะ ตำนอยตำลาว <coughs> จานละร้อยห้านะครับตำ ตำรัฐบาลนะครับจานละหนึ่งร้อยเนาะใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วแจ้งแอดมินได้เลยว่ามาจากอาจารย์เต้ยนะครับมีโปรดีๆมาแนะนำทุกคน นะครับ อันแล้วค่ะที่เปิดซองมาขอบ โอ้ย <coughs> นะครับผมก็ว่าผม ผมก็ว่าผมตั้งใจแล้วเนาะนะครับนะผมก็ว่าผมทำดีที่สุดแล้วนะครับแล้วมันก็เป็นวันสุดท้ายด้วยนะ นะครับมันเป็นวันสุดท้ายด้วย นะครับ น้อยครับที่มันจะไม่อั้นเพราะว่า วันนี้มันเป็นวันที่สิบห้าแล้ว นะครับเลขว่าเป็นตะดังมันก็ดัง นะครับ <coughs> ง่วงนอนแล้วทุกคนจ๋า เดี๋ยวถ่ายแนวทางลงกลุ่มก่อน ฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับใครจิ้มแล้วแจ้งแอดมินนะเดี๋ยวเขาจะดึงเข้ากลุ่มรอรับสายด่วนคืนนี้นะครับสายด่วนรัฐบาลคืนนี้แจกฟรีๆจิ้มลิงก์ด้านล่างแจ้งแอดมินได้เลยนะเดี๋ยวเขาดึงเข้ากลุ่มครับ มีกลุ่มเข้าฟรีครับ เข้าฟรีตลอดจ้ะ โอ้ย รักษาสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณครับ <laughs> อันดูตัวคุณติ๋ม ไม่อั้นหรอกไม่อั้นหรอกเนาะ อ่ะขอให้ทุกคนโชค